สวัสดีครับมาพบกับทีเด็ดฟุตบอล 8 ตัวเน้นๆ by BKK MAN กับฟุตบอลประจำวันพุธที่ 21 มกราคมนะครับ เราคัดมาให้กันเน้นๆกับฟุตบอลรายการใหญ่อย่างศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกคู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์กับลิเวอร์พูลสลาเวียปรากกับบาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกกับแซงซิลัวเชลซีกับปาโฟสนิวคาสเซิลกับ PSV ยูเวนตุสกับเบนฟิก้าอตาลันตากับแอตเลติกบิลเบาและปิดท้ายที่กาลาตาซารายกับแอตเลติโกมาดริดและนี่เป็นทีเด็ดฟุตบอล 8 คู่เน้นๆครับที่เราหยิบมาฝากแฟนๆ ให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้
ส่วนใครที่อยากจะมีกลุ่มเอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลหรือว่าอยากจะเอาไว้เชียร์ฟุตบอลไปด้วยกันเนี่ยนะครับก็สามารถเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผมได้ในกลุ่ม BKK MAN กันได้เลยครับในนั้นจะมีเพื่อนๆพี่ๆที่รักฟุตบอลเหมือนกันเกือบๆ 5,000 ชีวิตนะครับที่สำคัญเลยครับมีแนวทางบอลสดในแต่ละวันตัวเน้นตัววีชุดโครงการ BKK MAN มีให้ได้ติดตามกันตลอดนะครับยังไงก็ขอเชิญทุกท่านเข้ามาอยู่ด้วยกันได้เลยครับซึ่งเรามีกิจกรรมดีๆรออยู่เพียบไม่ต้องลุ้นให้เสียเวลาทั้งของรางวัลที่จัดเต็มไม่ว่าจะเป็นแก้วเก็บอุณหภูมิกระเป๋าเป้ชุดผ้าปูที่นอนลาบูบูและเสื้อฟุตบอลสวยๆมาแจกให้คุณได้ใส่ไปเชียร์ทีมที่รักทีมที่ชอบกันอย่างจุใจนะครับเพราะฉะนั้นเข้ามากันได้ง่ายๆเลยครับเพียงแค่พิมพ์ @LSBKK เข้าไปที่แอปสีเขียวนะครับแล้วไปที่เพิ่มเพื่อนใส่แอดนำหน้าแล้วตามด้วย LSBKK ครับตามที่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยนะครับแล้วมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งลุ้นไปด้วยกันกับผม BKK MAN กันได้เลยครับ
วันนี้ไปเริ่มกันที่เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3ครับเกมระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับลิเวอร์พูลด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ลิเวอร์พูลต่อครึ่งลูกผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดครับเป็นลิเวอร์พูลครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนมาร์เซย์เอาชนะไปได้ 2 ครั้ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของโอลิมปิกมาร์เซย์ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะอองเช่ 5-2 ชนะบาเยอร์ 9-0 เสมอปีเอสเช 2-2 แพ้หน่อง 0-2 และชนะบูอองเบรเซ่ 6-0 โอลิมปิกมาร์เซย์ไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 16 ของตาราง หลังบุกชนะแซงซิลัว 3-2 เมื่อปลายปีที่แล้วเก็บ 9 แต้มจาก 6 เกมลุ้นเข้ารอบแบบสุดระทึกหลังเกมนี้มีคิวเยือนคลับบรูซเป็นเกมสุดท้ายในรอบลีกเฟสคุ้มกำลังต้องเช็คความฟิตของเบนจาแม็กปาวางกองหลังและอังเคลโกเมสกองกลางที่เจ็บน่องขณะที่นายเยฟอาเกิร์ตเซนเตอร์ฮาร์ฟเพิ่งกลับมาจากการรับใช้ทีมชาติโมร็อกโกในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดนี้ยังไม่แน่ว่าจะพร้อมลงเล่นหรือไม่ส่วนรูเบนบังโกมือ2ชาวสเปนมีอาการบาดเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้โรเบโตเดแชบี้กุนซือใหญ่จัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าปีแอร์อเมริกโอบามิยองจบสกอร์โดยมีเมสันกรีนวูดเดินเกมร่วมกับอีกอร์ป้ายเสาดาวเตะบราซิเลียนแดนกลางวางแมตต์โอไลลี่คุมเกมกับปีแอร์เอมิลฮอยเบอร์ขนาบข้างโดย2วิงแบ็กชิโมชิเวอาและเอเมซอน3ประสานแนวรับใช้งานมิเชลอาเมียมูริโยทำงานร่วมกับเลโอนาร์โดบาแลดีและฟากุนโดเมดินาด้านสุดท้ายเคโรนิโมรูยี่เฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของลิเวอร์พูลชนะ 1 เสมอ 4 โดยเสมอเบอร์ลี่ 1-1 ชนะบาลี่ 4-1 เสมออาร์เซนอล 0-0 เสมอฟูลแลม 2-2 และเสมอลีดยูไนเต็ด 0-0 หงแดงไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 9 ของตาราง หลังบุกชนะอินเตอร์มิลาน 1-0 เกมที่แล้ว เก็บ 12 แต้มมีลุ้นติด 8 อันดับแรกเพื่อผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายด้วยอัตโนมัติเกมนัดสุดท้ายในรอบลีกเฟสจะมีคิวรับมือคาราบักที่แอนฟิลด์สภาพทีมจะขาดคอนเนอร์แบดลี่แบ็คขวาเจ็บหัวเข่าและต้องเข้ารับการผ่าตัดพักยาวเช่นเดียวกันกับอเล็กซานเดอร์อีซักศูนย์หน้าสวีเดนส่วนกลุ่มดาวรุ่งอย่างโจวานนี่เลโอนี่สเตฟานไบเซติสและเจเดนแดนอยู่ในระหว่างฟื้นฟูร่างกายจากอาการบาดเจ็บทั้งหมดโมฮัมเหม็ดซาลาห์เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาตินัดนี้ต้องลุ้นความพร้อมอาร์เนอร์สล็อตกุนซือใหญ่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 แนวรุกอูโกเอกีติเก้และโฟเลียนเวียสเป็นตัวหลักโดยเล่นเกมรุกร่วมกับโคดี้กักโปและโดมินิกสโมตไลที่เพิ่งซัดจุดโทษพลาดในเกมลีกนัดล่าสุดด้านกลางไรอันกาเฟนแบกทำงานร่วมกับเคอร์ติสโจนขณะที่อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์อาจจะเป็นแค่ตัวสำรองเท่านั้นแนวรับเฟอร์กินฟันไดยืนเซนเตอร์คู่กับอิบราฮิมาโกนาเต้แบ็คขวาเยเรมี่ฟิมปงยึดตัวจริงขนานไปกับมิลอสเคอร์เคสสนามสุดท้ายอาริซองเบเกอร์มือหนึ่งเฝ้าเสาทัศนะมักเซกำลังมั่นใจช่วงหลังกว่าชัยชนะอย่างต่อเนื่องแดนหน้าจัดจ้านยิงประตูกระจายแถมได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่ลิเวอร์พูลไม่แพ้ใคร 12 เกมติดต่อกันก็จริงแต่ขาดความเฉียบคมแม้ครองบอลได้แต่การจบสกอร์ยังมีปัญหารวมถึงเกมรับอ่อนยวบพร้อมเสียประตูตลอดดูแล้วปิดประตูชนะเกมนี้มักเซไม่แพ้แน่ลุ้นถึงชนะได้ด้วยซ้ำฟันธงรองโอลิมปิกมักเซไม่แพ้เสมอกันไป 1-1 โดยในเกมฟาดแข้งระหว่างโอลิมปิกมักเซพบกับลิเวอร์พูล
เรามีกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆให้ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์ไปพร้อมกันในวันนี้ด้วยการทายผลสกอร์ในคู่นี้ว่าผลสกอร์จะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่และทีมไหนจะเป็นผู้ชนะโดยคอมเมนต์ทายผลมาได้ที่ใต้คลิปนี้ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @LSBKK อย่าลืมมีแอดนำหน้าครับรับไปเลย100 บาท
คู่ที่ 2 ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3 เกมระหว่างสลาเวียปาร์คพบกับบาร์เซโลนาโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้บาร์เซโลนาต่อลูกครึ่งผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 2 เกมหลังสุดเป็นบาร์เซโลนาเจ้าชนะไปได้ 1 ครั้งส่วนอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของสลาเวียปาร์คชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะบราน 2-1 เสมอคาสลู 1-1 แพ้บาเซล 3-4 ชนะยาโบเนก 4-3 และแพ้สเปอร์ 0-3 สลาเวียปาร์คเป็นหนึ่งใน 4 ทีมที่ยังไม่ชนะในรอบลีกเฟสโดยมีแค่ 3 แต้มอยู่อันดับที่ 33 แต่ยังมีลุ้นเข้ารอบเพลย์ออฟโดยไม่เป็นทีมว่างโดยเกมนัดสุดท้ายต้องมีคิวไปเยือนปาโฟสของไซปรัสสภาพทีมจะขาดโดมินิก ยาวอเช็คที่เจ็บหัวเข่าฟิลิปฮอสกี้เจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าและปีเตอร์เซฟวิกเจ็บหัวเข่าลงเล่นไม่ได้ทั้งหมดกุนซือยินดิกส์เทอร์ปีซอฟสกี้เตรียมจัดทีมให้รัดกุมในแดนกลางภายใต้ระบบ 4-5-1 หน้าเป้ามอสเมียซีติสจบสกอร์ห้องเครื่องวางดาวิดโมเสสกับลูคัสโปวอร์ดและมิชาลซาดิเล็กปีกสองฝั่งดาวิดดูเดรากับยุซูฟาชานยองลากเลื้อยแนวรับส่งสเตปานปาลูเปกยืนเซนเตอร์ร่วมกับอีกอร์เอ็กบูขนาบข้างได้2ฟูลแบ็กโทมัสโฮเลสกับดาวิดซิมมาด่านสุดท้ายยินดริกสตาเนกเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของบาร์เซโลนาชนะรวดทั้ง 5 นัด โดยชนะราซิ่งซานตาเด 2-0 ชนะเรอัลมาดริด 3-2 ชนะแอตเลติกบิลเบา 5-0 ชนะเอสปันยอล 2-0 และชนะบียาเรอัล 2-0 เจ้าบุญทุ่มไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 หลังเฉือนอันแทคแฟรงก์เฟิร์ต 2-1 เมื่อปลายเดือนธันวาคมเก็บ 10 แต้มลุ้นติด 8 อันดับแรกโดยเกมสุดท้ายจะพบกับโคเปไฮเกนหลังช่วงหลังฟอร์มยอดเยี่ยมชนะรวด11เกมติดต่อกันรวมทุกรายการข่าวร้ายคือรามินยามานปีกตัวฉกาจติดโทษแบนหลังสะสมใบเหลืองครบโควต้าขณะที่อันเดียสคริสเตนเซนกองหลังและกาบี้กองกลางอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูร่างกายส่วนมาร์คอังเดแทสแตเกนนายทวารเยอรมันมีโอกาสย้ายทีมในตลาดซื้อขายรอบนี้ทางด้านของชูเอาการเซโลแบ็กสารพัดประโยชน์ไม่มีชื่อในรายการนี้แต่ก็จะได้โรนันอาราโฮกองหลังโพเทอร์แบงกลับมาฮันซี่ฟริกจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าอาจใช้เฟรานตอเลสโดยมีตัวปั้นเกมรุกอย่างราฟินยากลับมาคัดแรดฟอร์ดยืนด้านข้างด้านกลางเป็นเฟมินโลเปสห้องเครื่องเปรดี้คุมเกมร่วมกับแฟรงกี้เดยองหลังบ้านเอริกกาเซียยืนเซนเตอร์ร่วมกับเปาคูบาซี่แบ็กสองฝั่งเป็นชูนกุนเด้และอเลฮันโดบันเด้ด่าสุดท้ายไว้ใจโจนกาเซียทัศนะสลาเวียปาร์คได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์รวมถึงสภาพความสดก็จริงแต่คุณภาพนั้นเป็นรองเยอะเกมรับเปราะเสียประตูกันง่ายขณะที่บาร์เซโลนามาเยือนด้วยความมั่นใจช่วงหลังลงล็อกและทำได้ดีเมื่อได้ราฟินยาและเปรดี้กลับมาช่วยทีมทำให้ทีมมีมิติในการเข้าทำมากขึ้นแม้ขาดยามานไป1คนที่เหลือยังเอาอยู่ลุ้นบาซ่ายิงขาด2เม็ดได้ครับฟันธงต่อบาร์เซโลนาบุกซิล 2-0 คู่ที่ 3 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3 เกมระหว่างไบเยิร์นมิวนิกพบกับแซงซิลัวด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ไบเยิร์นมิวนิกต่อ 2 ลูกครึ่งฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของไบเยิร์นมิวนิกชนะรวดทั้ง 5 นัดโดยชนะแอร์เบไลซิก 5-1 ชนะโคโลน 3-1 ชนะโวฟบวก 8-1 ชนะซันส์บวก 5-0 และชนะไฮเดนไฮม์ 4-0 เสือใต้ไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 2 ของตารางหลังถล่มสปอร์ติ้งลิสบอน 3-1 เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเก็บ 15 คะแนนเป็นรองอาร์เซนอลทีมเดียวการันตีเข้ารอบเพลย์ออฟเป็นอย่างน้อยช่วงหลังแข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องชนะ9จาก10 เกมหลังสุดรวมทุกรายการสภาพทีมจะขาดคอลาดไหลเมอร์ที่ติดโทษแบนอีกทั้งยังได้รับบาดเจ็บอยู่ด้วยส่วนทางกับหลุยส์ดีอาร์สกองหน้าโคลัมเบียที่พ้นโทษกักตัวกลับมากลุ่มตัวเจ็บอย่าง2กองหลังโยซิปสตานิซิสยังไม่หายเจ็บข้อเท้าซาชาโบอี้มีอาการป่วยลงเล่นไม่ได้ขณะที่อันฟอนโซเดวิดกองกลางจามามูเซล่ากองหน้าและโยชัวกิมมิดกองกลางต้องลุ้นเช็คความฟิตทั้งหมดทางด้านของนิโคลัสแจ็กสันกองหน้าเซเนกัลก็เพิ่งเสร็จภารกิจกับทีมชาติต้องลุ้นสภาพความพร้อมก่อนเกมอีกรายคาดว่าเบรซองกอมปานีจะจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าแฮร์รี่เคนจบสกอร์ด้วยมีแชทนาบี้ปั้นเกมรุกร่วมกับเลนาร์ดคลาวดาวรุ่งและหลุยส์ดีอาร์สห้องเครื่องคุมเกมโดยอเล็กซานเดอร์ฟาโปรวิดกับเรออนโกเลสกาแนวรับดาโยอุปเมกาโนกับโยนาธานทาขนาบข้างใน2ฟูลแบ็กที่จะเป็นชิมบิสซอฟกับฮิโรกิอิโตะส่วนดาบสุดท้ายมานูเอลนอยเออร์จอมเก๋าเฝ้าเสาต่อไป ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแซงซีลัวชนะ 3 เสมอ 2 โดยชนะมิชิเลน 1-0 ชนะเดนเดอร์ 2-0 ชนะแชร์บรูท 1-0 เสมอแชร์บรูท 1-1 ชนะวาเรเกม 2-0 และเสมอชาเลลัว 1-1 แซงซิลัวหล่นมาอยู่อันดับที่ 27 หลังพ่ายมักเซ 2-3 มี 6 แต้มในมือลุ้นเข้ารอบแบบสุดระทึกหลังเกมนี้มีคิวรับมืออตาลันตาเป็นเกมสุดท้ายในรอบลีกเฟสสภาพทีมจะได้คริสเตียนเบอร์เกสกองหลังชาวอังกฤษผลตัวแบนในลีกกลับมาขณะที่อุเซนูเนียงกองหน้ากลับจากการรับใช้ทีมชาติในศึกแอฟริกาคัพออฟเนชั่นนัดนี้ต้องลุ้นเช็คความฟิตก่อนเกมกุนซือดาวิดฮูเบิร์ตจัดทีมภายใต้ระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าโปรมิเซ่เดวิดจบสกอร์โดยมีราอูโฟลุสกับอานูอาเอสเอลฮาร์ดปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องคามิลฟานเดเปเร่กับมาติอัสรัสมูเซนด้านกลางขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กอานานคาไลลี่และกิเยเม่สมิธ3เซนเตอร์ฮาฟจะใช้เควินแม็กอลิสเตอร์ทำงานร่วมกับคริสเตียนบอร์เกสกัปตันทีมและมามาดูเชียโนแบรี่ส่วนดาบสุดท้ายเคลเชอร์เป็นรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะบาเยิร์นมิวนิกคุณภาพเหนือกว่าหลายคุ้มแถมยังได้เปรียบในฐานะเจ้าบ้านยิ่งได้หลุยส์ดิอาสกลับมาทำให้อาวุธในการทำประตูมีหลากหลายมากขึ้นขณะที่แซงซิลัวจะเน้นปลอดภัยเอาไว้ก่อนอาศัยจังหวะฉาบฉวยในการตอบโต้แต่ดูแล้วต้านทานความร้อนแรงของเสือใต้ไม่ไหวลุ้นยักษ์ใหญ่เมืองเบียร์สอย3ตุ่มฟันธงต่อบาเยิร์นมิวนิกถล่ม 4-1 คู่ที่ 4 ครับเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3เกมระหว่างเชลซีพบกับปาโฟสโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้เชลซีต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของเชลซีชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 ด้วยชนะเบรนท์ฟอร์ด 2-0 แพ้อาร์เซนอล 2-3 ชนะชาลตัน 5-1 แพ้ฟูแล่ม 1-2 และเสมอแมนซิตี้ 1-1 สิงห์บลูหล่นมาอยู่อันดับที่ 13 หลังพ่ายกับอตาลันตา 1-2 เมื่อปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาโดยมี 10 แต้มจาก 6 เกมแรกเกมสุดท้ายมีคิวหนักในการไปเยือนนาโปลีรออยู่สภาพทีมยังขาดมิโคไลมูดิกปีกยูเครนที่ติดโทษแบนรวมถึงกลุ่มตัวเจ็บยาวอย่างลีวายโควิลและโรเมโอลาเวียขณะที่โคพาเมอร์เจมี่กิสเทนเลียมดีแลบรีเจมและมาโลกูสโตต้องเช็คความฟิตทั้งหมดกุนซือเลียมโรซิเนียเตรียมจัดทีมชุดแกร่งภายใต้ระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าชูเอาเปรโดล่าตะข่ายมิดฟิลด์ตัวรุกอาจจะใช้งานเอนโซเฟนันเดสขยับขึ้นมายืนตรงกลางแล้วตัวริมเส้นจะส่งเปโดเนโตและอเลฮันโดกรานาโชลากเลื้อยโดยมีวิลเลียมเอสเตวาลพร้อมสอดแทรกแดนกลางมอยเซสไกลเซโดคุมเกมร่วมกับอันเดซานโตสแนวรับใช้งานเวสลีย์โฟฟาน่าทำงานร่วมกับเทโวโซโลบาแบ็กสองฝั่งลิสเจมกับมาโกกูเรยาสุนาสุดท้ายโรเบิร์ตซานเชสพร้อมเฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของป่าโฟสชนะ 3 แพ้ 2 โดยแพ้นิโคเซีย 0-2 ชนะโอโมเนียอาราดิปู 2-0 ชนะชโลรากา 2-1 แพ้อพอลลอน 1-2 และชนะปาราลิมนี่ 2-0 ทีมเล็กจากลีกไซปรัสหล่นมาอยู่อันดับที่ 26 หลังพ่ายยูเวนตุส 0-2 ผ่าน 6 เกมแรกด้วยการมี 6 คะแนนอย่างลุ้นเข้ารอบหลังเกมนี้มีคิวรับมือสลาเวียปาร์ครออยู่สภาพทีมยังขาดเปดาร่ากองหลังที่เจ็บหัวเข่าส่วนเคนเซมากองกลางมีอาการกระทบกระเทือนต้องเช็คความฟิตกุนซืออันเบิร์ตซาลาเดสจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะเป็นอันเดซอนซินวาจบสกอร์โดยมีโดมิงเกสควินนาปั้นเกมรุกร่วมกับวาลาดาโกเมียกัปตันทีมและมิสลาฟออซินแดนกลางอีวานสุนยิสคุมห้องเครื่องร่วมกับเปเป้ แนวรับวางเดลิน ลูคาเซนยืนเซนเตอร์ร่วมกับดาวิดลุย ขนาบข้างด้วยบูโน่ ลานกาและดาบิดโกดาส่วนดาบสุดท้ายเนโอฟีตอส มิเชล เฝ้าเสา ทัศนะเชลซีเปลี่ยนโค้ชแล้วกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้ง แนวทางการเล่นยังคงไหลลื่น เกมนี้ทิ้งทวนรอบลีกเฟสจัดเต็ม ขณะที่ปาโฟสเป็นบิ๊กเซอร์ไพรส์ในรายการนี้ เตรียมแพ็กเกมรับอย่างแน่นหนา และอาศัยจังหวะโต้กลับด้วยทีมเวิร์กอย่างไรก็ตามสิงห์บลูนั้นครบเครื่องกว่าเยอะหน้าบทขาดไม่ยากเรทแพงไปนิดแต่ยังน่าเชียร์เชลซีที่เป็นทีมพลังหนุ่มฟันธงต่อเชลซีขยี้ 4-1 คู่ที่ 5 เป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3ครับเกมระหว่างนิวคาสเซิลพบกับ PSV ด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้นิวคาสเซิลต่อลูกควบลูกครึ่ง ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็น PSV ที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งนิวคาสเซิลเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกัน ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของนิวคาสเซิลชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้แมนซิตี้ 0-2 เสมอบอร์นมัธ 3-3 ชนะลีดยูไนเต็ด 4-3 ชนะคริสตัลพาเลซ 2-0 และชนะเบอร์ลี่ 3-1 สาลิกาดงหล่นมาอยู่อันดับที่ 12 หลังเสมอไบเออร์เลเวอร์คูเซ่น 2-2 มี 10 แต้มจาก 6 เกมแรก เกมสุดท้ายเจอโปรแกรมหนักต้องไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงแชมป์เก่า สภาพทีมมีปัญหาตัวเจ็บเพียบโดยเฉพาะแนวรับที่จะขาดทั้งฟาเบียนแชร์ แดนเบิร์น เอมิลคลับล่าสุดวาเรนติโน ลิฟลาเมนโตแบ็กก็มาเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังเพิ่มเติมพักยาวไปอีกราย ส่วนวิลเลียมโอซูล่ากองหน้ายังไม่หายจากอาการบาดเจ็บข้อเท้าทางด้านของจาคอบเมอร์ฟี่ปีกมีอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังและจามาลลาเชลเซนเตอร์สภาพร่างกายไม่สมบูรณ์ต้องเช็คความฟิตทั้งคู่คาดว่ากุนซือเอ็ดดี้ฮาวเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-3-3 หน้าเป้านิกวอเชมาเดอร์ดาวเตะชาวเยอรมันล่าตาข่ายโดยมีแอสลีบานกับแอนโทนีกอร์ดอนลากเลื้อยแดนกลาง 3 ตัวเก่งอย่างซานโดโตนาลีบัญชาการเกมร่วมกับบูโน่กิมาไลและโชเอลิงตันแนวรับมาลิกเทียวจับคู่กับสเวนบอสมันในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กส่วนแบ็กสองฝั่งจะเป็นลูอิสไมลี่กับลูอิสฮอลด่านสุดท้ายนิกโป๊พร้อมเฝ้าเสาฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของ PSV ชนะรวดทั้ง 5 นัดโดยชนะซิตาร์ 2-1 ชนะเดนบอส 4-1 ชนะเอ็กเซลเตอร์ 5-1 ชนะอูเทรค 2-1 และชนะ GVVV 3-0 ทีมแชมป์ลีกจากแดนกังหันลมหล่นมาอยู่อันดับที่ 21 ด้วยการมี 8 แต้มหลังแพ้แอตเลติโกมาดริด 2-3 เมื่อปลายปีที่แล้วแต่ช่วงหลังกลับมาฟอร์มดีชนะรวด 6 เกมหลังสุดรวมทุกถ้วยสภาพทีมจะขาดอิสมาเอลไซบารีปีกตัวฉกาจที่ติดโทษแบนขณะที่ริคาโดเปปีกองหน้าสหรัฐแขนหักต้องพักถึงเดือนมีนาคมทางด้านของอาร์เซเนเพียเจ็บหัวเข่าไมรอนบัวดูมีอาการบาดเจ็บนิกโอลิกเจ็บโคนขาหนีบและรูเบนฟานบอมเมลเจ็บหัวเข่าต้องเช็คความฟิตทั้งหมดกุนซือปีเตอร์บอสจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งเอสเมียไบราทาเลวิตจบสกอร์โดยมีเดนิสมานปั้นเกมร่วมกับพอลแวร์เนอร์และคูอาอิฟดิสอูแข้งโมร็อกโก ห้องเครื่องวาง เยอร์ดี้ ชูเทนกัปตันทีม คุมเกมร่วมกับโนอาเฟนันเดส ดาวรุ่งแนวรับ ไรอันฟามิงโก ยืนเซนเตอร์ร่วมกับอาร์มันโด โอบิสโป ฟูลแบ็กจะเป็นคิริยัน ซิดดิเลีย กับไซจินโยเดส ด่านสุดท้ายมาเตสโควา เฝ้าเสา ทัศนะทั้งสองทีมต่างต้องการแต้มเพื่อลุ้นเข้ารอบโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิวคาสเซิลที่เล่นในบ้านเป็นนัดสุดท้ายก่อนเจอเกมหนักปิดท้าย แต่ขุมกำลังไม่แน่นเท่าที่ควรขณะที่ PSV มาเยือนด้วยความมั่นใจจากผลงานในช่วงหลังเกมรุกจัดจ้านไม่เบา และเฉียบคมในการจบสกอร์ดูแล้วสูสี PSV มีโอกาสบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไป ฟันธงรอง PSV ไม่แพ้เกมนี้เสมอกันไป 2-2 ครับคู่ที่ 6 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3เกมระหว่างยูเวนตุสพบกับเบนฟิก้าโดยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้ยูเวนตุสต่อครึ่งลูก ผลงานการพบกันของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นเบนฟิก้าครับที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งยูเวนตุสเอาชนะไปได้ 1 ครั้งและอีก 1 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของยูเวนตุสชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยแพ้กายารี 0-1 ชนะเครโมเนเซ่ 5-0 ชนะซาซูโอโล 3-0 เสมอเลเช่ 1-1 และชนะปีซ่า 2-0 มาลายไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 19 โดยมี 9 แต้มหลังชนะปาโฟส 2-0 เมื่อปลายปีที่แล้ว ยังต้องลุ้นเข้ารอบอย่างหนัก โดยเกมสุดท้ายมีคิวเยือนโมนาโกของฝรั่งเศส สภาพทีมจะขาดอาคาลิอุส มิลิกกองหน้า และดานิเอเล่ รูกานีกองหลังที่มีอาการบาดเจ็บทั้งคู่ รวมถึงดูซานวลาโฮวิชกองหน้าก็เจ็บโคนขาหนีบพลาดลงสนามไปอีกราย ทางด้านของเฟเดริโก กาติกองหลัง และฟรานชิสโก คอนไซเซากองหน้าเจ็บหัวเข่าและต้นขาตามลำดับต้องเช็คความฟิตทั้งคู่ ลูซาโน สปาเลตติกุนซือใหญ่ จัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งโจนาธานเดวิดจบสกอร์ โดยมีฟาบิโอ มิเรติ และเคนานยินดิส ปั้นเกมสนับสนุนห้องเครื่องเป็นมานูเอล โคลาเตลลี่ คุมเกมร่วมกับเกรเฟนตูราม ขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กอย่างเวสตันแมคเคนนี่และอันเดียคัมเบียโซ แนวรับ3เซนเตอร์แบ็กปีแอร์กาลูลูผนึกกำลังกับเกรซอน เบรแมร์และลอยเคลลี่ ด่านสุดท้ายมิเคเล่ดิเกรกรอริโอ รับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม5นัดหลังสุดของเบนฟิก้าชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 โดยชนะริโออาฟ 2-0 แพ้ปอโต้ 0-1 แพ้บราก้า 1-3 ชนะเอสโตลิน 3-1 และเสมอบราก้า 2-2 เหยี่ยวลิปปอนพลิกสถานการณ์ไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 25 หลังชนะรวด 2 เกมหลังในรอบลีกเฟสมี 6 แต้ม มีลุ้นเข้ารอบน็อกเอาท์แบบเต็มตัว โดยเกมสุดท้ายจะเป็นฝ่ายเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดสภาพทีมต้องเช็คความฟิตของอเล็กซานเดอร์บาร์ที่เจ็บเอ็นไขว้หัวเข่า เอนริเก อาราโฮเจ็บกล้ามเนื้อ และซามูเอล โซอาเรสที่เจ็บบริเวณเดียวกัน ส่วนโดดี้ลูเคบาคิโอ ปีกตัวเก่งข้อเท้าหักชูเอาเวโลโซ เจ็บหัวไหล่ลงเล่นไม่ได้ทั้งคู่ โจเซ่มูรินโญ่เตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งวานเจลิสฟาบริดิสจบสกอร์โดยมีจานลูก้าเปสเตนีเดินเกมรุกสนับสนุนร่วมกับเรอันโดบาเรโรและซิดนีย์โลเปสคาบลาวแดนกลางว่าเฟรดิกออเนสคุมเกมร่วมกับริชาร์ดลีออสเก็บกวาดก่อนอยู่หน้าแผงแบ็กโฟที่จะมีอันโตนิโอซิวากับโตมัสอาราโฮขนาบข้างด้วยอามาเดดิสและซามูเอลดลาวด่านสุดท้ายอนาโตลีตรูบินรับหน้าที่เฝ้าเสาทัศนะยูเวนตุสสะดุดแพ้ในเกมล่าสุดโดยรวมยังแข็งแกร่งเก็บชัยชนะได้อย่างต่อเนื่องด้วยเกมรุกอันดุดันเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ขณะที่เบนฟิก้าเน้นเต็มสูบเพื่อโอกาสในการเข้ารอบตัวผู้เล่นไม่เป็นรองนักบวกกับแท็กติกที่รัดกุมตามสไตล์โจเซ่มูรินโญ่ดูแล้วเบนฟิก้าน่ายื้อแบ่งแต้มกลับออกไปได้ครับฟันธงรองเบนฟิก้ายันอยู่เสมอ 1-1 คู่ที่ 7 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาตี 3 เกมระหว่างอตาลันตาพบกับแอตเลติกบิลเบาด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้อตาลันตาต่อครึ่งลูกฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของอตาลันตาชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอปีซ่า 1-1 ชนะโตริโน่ 2-0 ชนะโบโลญญา 2-0 ชนะโรม่า 1-0 และแพ้อินเตอร์มิลาน 0-1 อตาลันตาขยับขึ้นมาอยู่อันดับที่ 5 หลังเฉือนเชลซี 2-1 มี 13 แต้มการันตีเข้ารอบแบบไม่เป็นทีมวางเป็นอย่างน้อยแน่นอนแล้ว สภาพทีมจะขาดราอูเบลลาโนวา มิเชลบาเกอร์ เซอาร์ตโคลาซินัสล่าสุดทีมก็มาเสียเบราดชิมซิตี้กองหลังที่บาดเจ็บไปอีกราย ส่วนอเดโมล่าลุกแมนกองหน้าเพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจกับทีมชาติ นัดนี้ต้องลุ้นความพร้อมก่อนเกมกุนซือราฟาเอเล่ ปัลลาดิโนเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 3-4-2-1 หน้าเป้าจะส่งจาลูก้าสกามาก้าจบสกอร์โดยมีชาเดเคเตเลเล่กับนิโคล่าซาเลฟสกี้รวมถึงอเดโมล่าลุกแมนปั้นเกมรุกสนับสนุนแดนกลางวางเอเดซอนบัญชาการเกมร่วมกับมอร์เทนเดอรอนขนาบข้างใน2วิงแบ็กอย่างดาวิเดซาปาคอสตาและโรเลนโซแบนัสโคลีแนวรับ3ทหารเสือใช้งานจอโจสกันมินีผนึกกำลังกับไอซักไฮเอ็นและโอดิรอนคอซูนูด่านสุดท้ายมาโก้คาเนเซคีรับหน้าที่เฝ้าเสา ฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของแอตเลติกบิลเบาชนะ 1 เสมอ 1 แพ้ 3 โดยแพ้มายอร์กา 2-3 ชนะเลโอเนซ่า 4-3 แพ้บาร์เซโลนา 0-5 เสมอโอซาซูน่า 1-1 และแพ้เอสปันยอล 1-2 แอตเลติกบิลเบาหล่นมาอยู่อันดับที่ 28 แม้ได้แต้มใหญ่จากผลเสมอปารีสแซงต์แชร์แมงแบบไร้สกอร์แต่ยังต้องลุ้นเข้ารอบอย่างหนักโดยเกมสุดท้ายมีคิวรับมือสปอร์ติ้งลิสบอนของโปรตุเกสสภาพทีมจะขาดเยรายอัลบาเรสกองหลังที่ติดโทษแบนขณะที่ไอมาลิกลาบ็อกเจ็บขาเบนยาร์ปราโดเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่ามาโรอันซานาดีกองหน้าเจ็บหมอนรองกระดูกหัวเข่าและมิเกลเบสกาเจ็บแผ่นหลังรวมถึงอูไนเอเคลุสเจ็บเอ็นไขว้หัวเข่าช่วยลงสนามทั้งหมดแต่ข่าวดีก็คือไอตอปาเรเดสเซนเตอร์ฮาร์ฟพ้นโทษแบนกลับมากุนซือเอเนสโตบันเบรเดจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งกอกากูรูเซตาจบสกอร์โดยมี 2 ตัวปั้นเกมรุกเป็น 2 พี่น้องตระกูลวิลเลียมอย่างพี่ชายอินยากี้และน้องชายนิโก้เดินเกมริมเส้นตรงกลางอูไนโกเมสเล่นหน้าต่ำห้องเครื่องคุมจังหวะโดยมิเกลเจ้าเรกีซาเล่นร่วมกับอินยิโกดูอิสเดกาลาเลตาแนวรับวางดาเนียลบีเบียนยืนเซนเตอร์ร่วมกับไอตอปาเรเดสขนาบข้างใน2ฟูลแบ็กเชซุสอาราโฮ และยูเรียนเบชีเซ่ด่านสุดท้ายอูไนซิมมอนเฝ้าเสา ทัศนะคุณภาพของ 2 ทีมใกล้เคียงกันอตาลันตาคุมสถานการณ์เอาไว้ในมือเกมนี้ได้เปรียบเรื่องเสียงเชียร์ทรงบอลรัดกุมและฉวยโอกาสได้ดีขณะที่แอตเลติกบิลเบาต้องการชัยชนะเพื่อลุ้นเข้ารอบอย่างต่อเนื่องทรงบอลแข็งแกร่งแต่มีปัญหาในพื้นที่สุดท้ายดูแล้วสูสีแอตเลติกบิลเบาน่าบุกมาแบ่งแต้มกลับออกไปได้ครับฟันธงรองแอตเลติกบิลเบาสู้ยิบตาเกมนี้เสมอ 1-1 ปิดท้ายคู่ที่ 8 เกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกรอบลีกเฟสนัดที่ 7 เวลาเที่ยงคืน 45 นาทีเกมระหว่างกาลาตาซารายพบกับแอตเลติโกมาดริดด้วยอัตราต่อรองเกมในคู่นี้แอตเลติโกมาดริดต่อปปผลงานกับพวกแกงของทั้ง 2 ทีมใน 5 เกมหลังสุดนะครับเป็นแอตเลติโกมาดริดที่เอาชนะไปได้ 3 ครั้งส่วนอีก 2 ครั้งจบลงด้วยการเสมอกันฟอร์ม 5 นัดหลังสุดของกาลาตาซารายชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยเสมอกาเซนเต็ด 1-1 ชนะเฟดีเยสเปอร์ 2-1 แพ้เฟเนบาเช่ 0-2 ชนะแทบซอนสปอร์ 4-1 และชนะคาซิมปาซ่า 3-0 ยักษ์ใหญ่จากแดนไก่งวงหล่นมาอยู่อันดับที่ 18 หลังพ่ายให้กับโมนาโก 0-1 เก็บ 9 แต้มจาก 6 เกมแรกเกมสุดท้ายรอบลีกเฟสมีโปรแกรมหนักในการเยือนแมนซิตี้สภาพทีมจะขาดเมเตฮานบาตาซี่ที่ติดโทษแบนสวนทางกับอาดาอุ่นใหญ่ที่พ้นโทษกักตัวกลับมาขณะที่วิตตอร์โอซิมเฮนกองหน้าเจ็บข้อเท้าและวีฟีดซิงโก้เจ็บต้นขาต้องเช็คความฟิตทั้งคู่คาดว่าโอคานบูรุกเตรียมจัดทีมด้วยระบบ 4-2-3-1 หน้าเป้าจะส่งเมาโรอินคาดีแข้งอาร์เจนไตจบสกอร์โดยมีบาลิสยินบาสเดินเกมรุกร่วมกับยูนุสอากุลและรีรอยซาเน่ปีกเยอรมันแดนกลางคุมเกมโดยมาริโอเลอมีนากับอีคลายกุโดกันบัญชาการเกมอยู่หน้าแผงรับที่จะมีดาวิซอนซานเชสอับเดลเคลิมบาคาซีซึ่งจะยืนเซนเตอร์ขนาบข้างด้วย2วิงแบ็กที่จะมีโรลันซันไลและเอฟเรนเอเรนเอมาลีดาสุดท้ายอูกูชานคาเคียเฝ้าเสาฟอร์ม5นัดหลังสุดของแอตเลติโกมาดริดชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 โดยชนะลาโกโลญญา 1-0 แพ้เรอัลมาดริด 1-2 เสมอเรอัลโซเซดัด 1-1 ชนะจีโรนา 3-0 และชนะบาเรียเรส 3-2 ตราหมีไต่ขึ้นมาอยู่อันดับที่ 8 หลังบุกชนะ PSV 3-2 มี 12 แต้มลุ้นผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายแบบอัตโนมัติโดยเกมสุดท้ายจะเปิดบ้านพบกับโบโดกลิมสภาพทีมจะขาดเกลมองหล่องเล่เซนเตอร์แบ็กเจ็บหัวเข่านิโก้กอนซาเลสกองหน้าเจ็บต้นขาที่เหลือทีมไม่มีปัญหาแม้แดนกลางจะเพิ่งปล่อยตัวคอนเนอร์กาลาเกอร์ไปสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกก็ตามดิเอโก้ซิเมโอเน่กุนซือชาวอาร์เจนไตน์พร้อมจัดทีมสูตรยอดนิยม 4-4-2 อย่างที่ถนัดคู่หน้าฮูเลียนอาวาเลสลาตาข่ายร่วมกับอเล็กซานเดอร์โซโลสแดนกลางปาโบบาริออสคุมเกมร่วมกับโกเก้ปีก2ฝั่งโจเลโนซิเมโอเน่กับอเลฮันโดบาเอนาแนวรับวางมาร์คปูบิลยืนเซนเตอร์ร่วมกับดาวิดยานโก้ขนาบข้างด้วย2ฟูลแบ็กมากอสยอเรนเต้และมาเตโอรุเจรีส่วนดาสุดท้ายยานโอบรักเฝ้าเสาทัศนการาตสลายแข็งแกร่งในบ้านนัดนี้ทิ้งทวนต่อหน้าแฟนบอลของตนเองก็พร้อมจัดหนักแต่คุณภาพเชิงลึกยังเป็นรองแอตเลติโกมาดริดทัพตราหมีจากแดนกระทิงดุเป็นบอลเคี่ยวและดุดันกัดไม่ปล่อยน่าจะเป็นเกมที่ชิงจังหวะในการเข้าทำเกมรับรัดกุมเกมรับรัดกุมดูและมีโอกาสบุกมาเบียดคว้าชัยกลับออกไปฟันธงต่อแอตเลติโกมาดริดเบียดคว้าชัย 1-0 สำหรับทีเด็ด 8 ตัวเน้นๆ by BKK Man ในค่ำคืนของวันพุธที่ 21 มกราคม ใส่เลยโอลิมปิกมาร์เซย์บาร์เซโลนาบาเยิร์นมิวนิกเชลซี PSV เบนฟิก้าแอตเลติกบิลเบาและแอตเลติโกมาดริดนี่คือ 8 ตัวชัวร์จริง by BKK Man คัดสรรมาให้แล้วนะครับ
ส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันกับผม BKK MAN เดี๋ยวทิ้งลิงก์มาให้ด้านล่างนี้นะครับ ก็จิ้มมันเข้าไปได้เลยครับ เอาไว้พูดคุยแลกเปลี่ยนเกี่ยวกับมุมมองเรื่องของฟุตบอลกัน และย้ำกันอีกครั้งวันนี้ห้ามพลาดกับกิจกรรมพิเศษเพื่อแฟนๆ
ร่วมทายผลสกอร์คู่ระหว่างโอลิมปิกมาร์เซย์พบกับลิเวอร์พูล
โดยคอมเมนต์ทายผลใต้คลิปนี้นะครับ ทายถูกแคปหน้าจอส่งไปที่ @lsbkk อย่าลืมมีแอดนำหน้านะครับ รับไปเลย 100 บาท สุดท้ายนี้ฝากติดตามผลงานวิเคราะห์บอล by BKK MAN การันตีกินเต็มทุกคู่ ไม่เชื่อก็ขอเชิญทุกท่านมาพิสูจน์ดูกันได้เลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะเข้ามาพูดคุยแนะนำหรือให้กำลังใจกับผม BKK MAN ผมยินดีรับฟังทุกความคิดเห็นครับ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ แล้วพบกันในคลิปใหม่ๆทุกๆวัน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ